สวัสดีครับ พบกับบ่าวติ๊กครับ บ่าวติ๊กสิพามาเบิ่งสวนแตงเนาะมื้อนี้ เช้านี้ มาเบิ่งว่า มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งบักแตงว่ามันหน่วยงามบ่ ดอกก็หลาย หน่วยน้อยก็หลายอยู่ครับ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมาดนละ ก็ได้หน่วยแล้วครับบาดนี้ ช่วงอากาศแล้งๆ ก็ดูแลก็ยากครับผม ต้นกำลังขึ้นใหญ่ก็มีแล้วครับ ตัวนี้อยู่ใกล้ๆ ฮ่มก็สิงามแหน่กว่าหมู่แหน่ ตัวนี้ก็อายุก็ได้ 35 มื้อแล้วครับนี่ ใกล้สิได้เก็บหน่วยแล้วครับ มีหน่วยใหญ่หน่วยบ่ หน่วยน้อยๆ ก็กำลังหลายครับนี่ เป็นทุกตาเป็นทุกขอครับ หน่วยก็ได้ ดกของเพิ่นอยู่ กำลังจับ กำลังสิได้ผลผลิตครับผม ดอกกะปะปนกันไปแล้วครับ มีดอกตัวผู้ดอกตัวเมียปะปนกันไป ตัวเมียก็หลายอยู่ครับ หน่วยน้อยๆ หลายอยู่ พอได้กินอยู่ติครับ หลังจากบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งดนละ ตั้งแต่น้อยๆ พุ้น ตั้งแต่ปลูกใหม่ๆ พุ้น บ่าวติ๊กถ่ายเทื่อเดียว ก็บ่ได้ถ่ายอีกเลยพัน ดูแลก็หน้าแล้งมันก็ดูแลยากแน่ครับ ต้องประคบประหงมแต่น้อย ต้นนี้ก็หน่วยหลาย เป็นทุกขอครับ เป็นทุกขอขึ้นไปเลยครับผม แต่ว่าสิจับเบิดซุหน่วยบ่ เป็นทุกขอขึ้นไปเลยครับ ไล่ขึ้นไปจนฮอดปลายยอดพี้ละครับพี้ ดกของเพิ่นอยู่ครับ หน่วยเพิ่นก็ได้ แต่ว่าอากาศนี่มันเปลี่ยนแปลง มันสิจับเบิดซุหน่วยบ่ ก็รอเบิ่งอีกจักหน่อยครับ ว่าผลผลิตมันจะได้เต็มที่บ่ หน่วยก็ออกต่อเนื่องครับ หน่วย หมากน้อย หมากน้อยหมากใหญ่ มันสิออกเป็นชุดๆนะครับ พาพี่น้องได้เบิ่งได้ชม บ่าวติ๊กก็กำลังหัดปลูกใหม่ครับ กำลังหัดเฮ็ดหัดทำ หน่วยนะครับ ต้นนี้น้อยก็หน่วยหลายอยู่ครับ เป็นทุกข้อเป็นทุกตาอยู่ หน่วยฮอดมาพี้ละ ถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งว่าผู้ใดกำลังว่าสิปลูก มีแนวทางดีๆให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นตาปลูกบ่ ผมก็กำลังหัดคือกันนะครับ กำลังหัดปลูก หน่วยเพิ่นก็หลายอยู่ ขึ้นไปเรื่อยๆ หน่วยเพิ่น ขึ้นมาจนสุดพี้ละครับพี้ พี้ก็มี แม่น นี่ก็หน่วยคือกันครับ ดกครับ ดก อันนี้ก็หน่วยครับ สิถ่ายให้หน่วยใหญ่ๆให้พี่น้องได้เบิ่ง มันมีบ่ มีอยู่ตัว กำลังใหญ่ครับ หน่วยก็ติดไปเป็นทุกข้อทุกแขนงเนาะครับ มีแทบสิทุกต้น บรรยากาศก็กำลังดีครับ ฝนตกมาใหม่ๆ มื้อวานนี่ฝนตกน้ำก็กำลังบ่ทันแห้งดีครับ น้ำในนา กับบรรยากาศก็ให้แตงชุ่มชื้นขึ้นมาอีกจักหน่อย หว่างหั้นนี่แดดแฮง เฮ็ดยากครับ ดูแลยาก หน่วยน้อยๆ ก็กำลังขึ้นหลาย ดอกก็หลาย หน่วยใหญ่ก็มีอยู่ครับนี่ หน่วยงาม งาม หน่วยบักใหญ่ๆ กำลังพอกิน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวติ๊กก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวติ๊กแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวติ๊กเฮ็ดคลิปให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณครับ